รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเดินทางมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภอสองพี่น้องครับเพื่อมาพบกับคุณแม่ท่านหนึ่งวัย 66 ปี ที่ชีวิตนี้นะครับทุ่มเทเพื่อลูกพิการ หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่โดนรุมทำร้ายด้วยความเข้าใจผิดนะครับจึงทำให้ลูกชายคนโตต้องกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิตกว่า 16 ปีแล้วครับที่คุณแม่ท่านนี้นะครับดิ้นรนทำทุกอย่างเพื่อลูกชายที่พิการนะครับต้องตื่นแต่เช้ามืดออกไปขายของในรอบเช้า แล้วก็ต้องรีบกลับมาดูแลลูกสักพักก็ต้องออกไปขายของใหม่นะครับเหนื่อยแต่ก็ต้องทนนะครับเพื่ออยากให้ลูกเนี่ยได้อยู่กับเขาไปนานๆและความหวังของคุณแม่ท่านนี้นะครับอยากได้ยินคำว่าแม่จากปากลูกชายอีกครั้งนะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของคุณแม่ผู้ไม่เคยท้อนะครับคุณทองหยดขวัญอ่อนหรือป้ากันยาวัย 66 ปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สวัสดีครับสวัสดีคุณป้ากัญญาครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้น
สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเลย พี่ต้นนี่เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครับคุณป้า
ตอนนี้41แล้วจ้ะ
การรับรู้ของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ความคิดนะรู้หมดบอกอะไรรู้หมดแต่ว่าร่างกายทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ยกข้างได้ข้างเดียวเนี่ย
คุณป้าช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไหมครับว่าพี่ต้นถึงมาเป็นแบบนี้ได้ครับ
ป้ามาอยู่ที่สุพรรณนี้แล้วนี่เขาอยู่กรุงเทพเขาอยู่กับน้องเขาสองคนน้องอ่ะขี่ไปแต่นี่ไปเจอแก๊งเพื่อแข่งรถอ่ะอยู่ตรงนั้นไปตะโกนด่ากันนั่นแหละแต่น้องก็ขี่ไปโดยไม่ได้สนใจว่าทางนี้เขาจะโมโหอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้กลับบ้านไงพี่ก็เห็นน้องนานไม่มาพี่ก็ขี่รถไปดูบังเอิญในกลุ่มนั้นน่ะคนในกลุ่มนั้นเขาก็บอกว่าตะกี้มึงว่าอะไรกูอะไรมึงด่าอะไรกูเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ว่าตีมันก็ลุมตีกันเลยประมาณ20คนร้านค้าข้างๆนะเขาบอกมาอีกทีนึง
ครูอริคิดว่าเป็นคนเดียวกันอะไรเงี้ยฮะ
ใช่คิดว่าเป็นคนเดียวกันเพราะว่าหน้าเขาจะคล้ายๆกันแล้ว
ครับ
มันมืด
สภาพตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
พอเห็นแม่ก็คิดว่าลูกคงไม่รอดคือทำอะไรไม่ได้เลยแม่ก็แบบเหมือนจะถอดใจแล้วว่าเขาคงจะไม่อยู่แน่เพราะหมอเขาก็บอกแล้วว่ามัน50-50แล้วอะทุกวันนี้ก็ไม่คิดว่าเขาจะรอดมา
กว่าจะรู้สึกตัว หลายวันนอนโรงพยาบาลน่ะคือหลายเดือนมาบ้านก็คือป้อนอาหารทั้งสายไป6 เดือน
จากเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นจนวันนี้กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ16 ปีแหละ
16 ปีที่คุณป้ากันยาเนี่ยดูแลพี่ต้นทุกอย่างเลยเพราะว่าเขาช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ใช่จ้ะ ก็ต้องดูแลตลอดอะอาบน้ำป้อนข้าวทุกอย่างที่เพราะว่าเขาทำไม่ได้อะต้องทำให้ทุกอย่าง ทุกวันนี้ก็เหนื่อยเพราะว่าป้าต้องไปขายของอะไรต่ออะไรเงี้ยแล้วก็มาทำงานบ้านหวังว่าทุกวันให้ลูกพูดได้หรือว่าเรียกแม่สักคำก่อนที่เขาจะเสียชีวิตก็ยังดี นี่คงหมดหวังแหละคงจะไม่มีแล้วแหละ
พี่อยากให้เขาเป็นสภาพนี้ไปเยี่ยมเขาก็ทำใจไม่ได้เหมือนกันเขาลำบากมากนะเขาเลี้ยงลูกเขามานะ10 กว่าปีเขาไม่เป็นแผลเลยนะเขาดูแลดีมากเขาไม่รังเกียจลูกเขาเลยอ่ะเห็นยังเหนื่อยไม่ได้หยุดอ่ะพี่จะนอนหน่อยอ้าวบ่ายก็ต้องออกไปขายของอีกแล้วเงี้ย
เนี่ยพอมาเป็นอย่างนี้แล้วอะ ป้าขับรถไปขายของอะป้ายังร้องไห้ตลอดนะว่าทำไมถึงชีวิตถึงเป็นอย่างนี้คงจะเป็นเวรกรรมของเราเนาะอันนี้ก็เวรของมันอันนี้ก็กรรมของแม่ อยู่กันไปนี่แหละบอกกัน เดี๋ยวสักวันก็ไปกันข้างใครจะไปก่อนกันแม่หรือลูก แม่อยากให้ลูกไปก่อนเพราะว่าถ้าเกิดแม่ไปนี่อันนี้ลำบากเพราะว่าจะไม่มีคนดู
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยผมถามในเรื่องของคดีความ
ได้รับโทษคนเดียวเพราะว่าเขา
20 คนนะฮะ
ใช่20จับได้คนโตมันมีอยู่คนโตคนเดียวอะแล้วนอกจากนั้นก็เป็นเยาวชนจับได้ก็เยาวชนติดอยู่คนแล้วคนโตคนเดียวคนโตนะเขาถามว่าใครตีเขาก็ไม่ซัดทอดคนเล็กที่เริ่มตีคนแรกก็คือเยาวชนเขาก็ไม่เคยมาดูแลไม่เคยมามองว่าคนไข้ได้เป็นยังไงยังไงป้าคนจนนะแล้วก็คนเดียววิ่งหน้าวิ่งหลังไหนจะลูกงี้ปล่อยมันว่าตามเวรตามกรรมของเราทำอะไรไม่ได้
พี่ต้นครับพี่ต้นรักแม่ไหมครับ รักแม่ไหมครับ รักนะครับแสดงว่าเขาก็
เขารู้
รับรู้ทุกอย่างคุณป้ามีลูกทั้งหมดกี่คนครับ
3 คนจ้ะ
ก็คือพี่ต้นนี่เป็นคนโต
คนโต คนที่สองตอนนี้เขาจะอยู่กรุงเทพปีนึงได้มั้งเขาขับรถจนเสาไฟฟ้านั่นก็สมองไม่ดีตอนนี้ยังดีแล้วยังพอทำอะไรได้มั่งเพราะว่ากินยาแต่ต้องกินยาตลอดนะเขามีลูกป้าก็เลี้ยงตั้งแต่คลอดเลยดีกว่าแล้วเมียเขาก็ไม่อยู่เลิกกัน
หลานตอนนี้คุณป้าก็นำมาเลี้ยงดูด้วยตอนนี้กี่ขวบครับ
เลี้ยงอยู่ เลี้ยงอยู่จ้ะ 4 ขวบ
แล้วส่วนลูกคนเล็กล่ะครับ
ลูกคนเล็กก็อยู่นี่อยู่บ้านอยู่เดียวกันนี่แหละ
ขอโทษนะครับแล้วสามีของคุณป้าล่ะครับ
เขาเสียไป หลายปีแล้ว
คุณป้ากลับจากขายของอย่างเงี้ยครับเห็นแววตาเห็นสีหน้าของพี่ต้นที่ยิ้มให้เราอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
แม่ก็ดีใจเพราะว่าเห็นรถแม่เข้ามาเนี่ยเขาจะยกมือเลยนะก็แม่ก็เข้ามากอดเราดีใจเห็นแม่มาอะไรเงี้ยเราก็ดีใจทุกวันนี้ก็ทำเพื่อคนนี้แหละเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้เห็นเขาดีป้าก็ดีใจไงว่าเขาไม่เป็นอะไรยังอยู่เป็นเพื่อนแม่ต่อไป
เขารักมากเลย <chuckles> เขาห่วงเขากลัวว่าเขาเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยกลัวลูกเขาจะลำบากใครสื่อสารกับเขาไม่ได้นอกจากแม่เขาคนเดียวไง
ต้น จะเป็นไรนะลูกนะแม่สู้เพื่อต้นนะลูก หายไวๆรู้เปล่ารักแม่ไหมลูก มารักมากอดแม่มาอ่ะกอดแม่สิรักแม่กอดแม่สิกอดแม่ได้ไหม โอ้รัก หายแล้ว
ครับปึ๊บระวังหัวนะพี่ต้นระวังหัวนะปึ๊บลบก้มหน่อยนึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อัพ อ่ะโอเค
พิษ
ขาลงมาขาลงมา
เคยล้มกันไปแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
เอาไปเถอะไปเถอะไปได้ละ
ระวังหัวนะพี่
ไม่โดนไม่โดนรู้
ระวังหัวระวังหัว
อ้าว
อ่ะเอาขาขึ้นครับ โอ้คุณป้าครับ สุดยอดมากเลยฮะเพราะว่าพี่ต้นนะเขาตัวใหญ่เหมือนกันเนาะแล้วมี ล้มตรงหน้าบ้านกันบ้างไหมครับตรงพื้นต่างระดับอย่างเงี้ยครับ
เคย ล้ม แม่ล้มทำลูกเลือดหัก
โอ้โห แล้วคุณป้าทำแบบนี้เป็นประจำเลย
ทำประจำ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเขาจะกอดเอวป้าไว้
พี่ต้นเขาจับ จะล่วงไหมอ่ะ อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ต้นกอดเอวไว้ฮะแล้วตัวเล็กอะตัวเล็กเนี่ย
อยู่เฉยนะ ตัวเล็กจะนั่งข้างหน้า
มานี่เราออโต้มาหาพี่
แล้วก็นอนข้างล่าง
มาเร็ว
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
โอเคตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บริเวณหน้าวัดใหม่แล้วนะครับเป็นจุดที่คุณป้าต้องมาขายขนมเบื้องตรงนี้นะครับ
ใช่จ้ะ
พี่ต้นครับเป็นไงบ้างครับ โอเคไหมครับตอนนี้พี่ต้นก็ดื่มน้ำเย็นๆก่อนเนาะนั่งรอเดี๋ยวคุณป้าขายของตรงนี้อากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับก็มีร่มมีอะไรโอ้ยขนมเบื้องคุณป้าน่าทานมากเลยครับ
จะมีเค็มกับหวานจ้ะ
ครับแล้วราคาขายที่คุณป้าขายนี่ขายราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างฮะ
ขายกล่องละ20จ้า
กล่องหนึ่งมีกี่ชิ้นครับ
ป้าใส่เต็มกล่องเลยไม่เคยนับ
ฮะ
ใส่เต็มกล่องเลย
เอ้าแล้วถ้าใส่เต็มกล่องแบบนี้เนี่ยมันจะขาดทุนไหมฮะ
มันได้นิดหน่อยจ้ะ
แล้วก็เริ่มขายตั้งแต่บ่าย3 โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ5 โมงหรือว่า6 โมง
คุณป้าไม่สามารถขายได้นานกว่านั้นเหรอฮะ
ถ้าขายนานกว่านั้นน่ะต้องลำบากเพราะต้นน่ะ ต้องไปอาบน้ำกว่าจะกินข้าวอาบน้ำก็มืดหมดเวลาต้นน่ะถ้าอาบน้ำอากาศเย็นเกินไปเขาก็ชัก
แล้วอย่างนี้ต่อวันเนี่ยที่ขายเนี่ยขายได้เยอะไหมฮะ
ขายไม่เยอะหรอกได้ค่ากับข้าววันก็100 กว่าบาท
บางวันก็ขายได้มั่งบางวันก็ไม่ได้เนี่ยวันนี้ก็ ขายไม่หมดไม่หมดก็คือเสียทีก็ได้พอทุนขายตามนี่ไม่ดีก็วิ่งไปทีงานตามงานศพงานบวชไปจะรอตามนัดตามอะไรก็นัดมันก็หลายชั่วโมงกว่าจะได้กลับบ้านก็ห่วงอันนี้อีก
ที่จริงแล้วก็อยากจะให้มาขายกันหลายๆร้านนะพอดีป้าเขาก็ว่าเออเดี๋ยวกลับมาขายอะไรเงี้ยป้าก็ไม่ได้เก็บตังค์เขานะก็สงสารแกจ้ะแกไปอื่นก็ไกลอยู่ก็มาขายที่นี่ทุกวันนะก่อนตี 5แกก็มาแล้วจ้ะ
คุณป้าเนี่ยได้สูตรขนมเบื้องมาจากไหนเหรอครับ
อ๋อได้สูตรมาจากพี่สาวจ้าพี่สาวข้างบ้านสอนให้ปกติก็จะขายขนมครกแต่นี่ตอนเช้าเห็นขายขนมครกแล้วก็เลยมีครูสอนขนมเบื้องอยู่ใกล้ๆป้าก็เลยมาขนมเบื้องตอนเย็น
ตี 5ก็ต้องออกกลับมา 7-8 โมงก็ต้องมาป้อนข้าวป้อนอะไรต้องเตรียมมาขายรอบเย็นอีกซื้อของมาทำต้องไปอย่างเงี้ยประจำในเมื่อวานนี้ขายรอบเย็นตอนเช้าไม่ได้ซื้อไว้ตี 3วิ่งไปนะที่มาซื้อของต้องวิ่งไปตี 3
ไม่ขายขนมครกไปทั้งเช้าและเย็นเลยเหรอครับ
ขายขนมครกก็คือแบบกินกันเช้าแล้วก็เย็นก็คงจะไม่กินแล้วก็มีครูอยู่ใกล้ๆก็เลยเอาขนมเบื้องมั่ง
ก็สงสารเขาอะลูกเขาพิการไอ้เราก็พิการเราก็ต้องช่วยกันถ้าเขาขายก็อุดหนุนอะอร่อยหวานมันเขาก็แถมให้มั่งอะไรมั่งเงี้ยก็สู้จริงๆอะ
ต้องอันนั้นมาลำบากมากไม่ได้หลับไม่ได้นอนเงี้ยพอนั่นมาพอนั้นก็ชักเวลามีไข้มีอะไรเขาก็จะชักไงทีก็ต้องไม่ได้นอนก็ต้องคอยดูว่าเผื่อเขาชักอะไรเงี้ยไงแม่ก็เลยต้องรับเต็มๆค่ะ
คุณป้านี่มีข้อจำกัดทั้งรอบเช้าก็ต้องรีบกลับมาดูแลพี่ต้นแล้วก็
ใช่จ้ะ
ออกมาขายรอบเย็นนี่คือก็ต้องแบบอยู่ได้ไม่นานด้วยก็ต้องรีบกลับเพราะว่าพี่ต้นก็ต้องอาบน้ำเย็นไม่ได้รายได้พอเหรอครับต่อวัน
ใช่ค่ะ ใช่ บางครั้งก็ไม่พอก็พี่ข้างบ้านก็ช่วยเหลือพี่ข้างบ้านก็ให้มั่งอะไรมั่ง
คุณป้าครับถ้าเกิดว่า วันหนึ่งเนี่ยคุณป้าเกิดป่วยหรือว่าไม่มีแรงที่จะมาขายของเนี่ยคุณป้าทำไงครับ
อนาคตข้างหน้าป้าก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้ป้าก็ขอทำไปเรื่อยๆเพื่อต้นไปก่อนแบบว่า เรามีแรงทำแค่ไหนเราก็ทำให้ถึงที่สุดของเรา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป จากใจเธอขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
คุณป้าครับ ขนมเบื้องทำอย่างไรบ้างป้าทำให้ผมดูหน่อยครับ
ทำอย่างนี้นะเคาะไปอย่างนี้
อ๋อโอเคต้องเคาะลงก่อนแล้วก็ค่อยปั่น
ปั่นไปอย่างนี้นี่ นี่
โอเค
โอเค
เดี๋ยวผมลองดู
นั่นยี่ นั่นอีกอีกอีกหน่อยให้มันบางๆอีกอีกอีกใช้ได้แต่ <laughs> เดี๋ยวเป็นมาทำเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้เลยนะเนี่ย
โอ้โหทำเลี้ยงลูกเป็นอาชีพเสริมสำหรับการขายขนมเบื้องนะฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่อาชีพเสริมไง
โอ้ร้อน <laughs> โอ้เดี๋ยวโอ้จบเลยจบเลย เดี๋ยว
<laughs> ยากนะ
ยากเหมือนกันนะครับในการทำขนมเบื้องเราต้องใช้ ความชำนาญประมาณหนึ่งเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยในการทำขนมเบื้องอยู่หน้าเตาตรงนี้ไม่ได้สบายเลยนะคุณผู้ชมคือร้อนมากด้วย อากาศข้างนอกมันก็ร้อนนะแต่ว่าไอของเตาเนี่ยมันตีขึ้นหน้าตลอดอยู่ไปสักพักผมว่าอาจจะวืบหรือเป็นลมได้คุณป้าเคยอย่างนั้นไหมฮะอยู่หน้าเตาอย่างเงี้ย
ก็เคย
ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะสำหรับการทำขนมเบื้อง นี่เดี๋ยวผมจะขอลองชิมฝีมือตัวเองหน่อยขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตถอดแมสนิดนึงนะครับอันนี้นะฮะเป็นฝีมือของผมเอง ไปได้ครับ อร่อยอยู่ฮะ
ขนมเบื้องเขาอร่อยถ้าเจอหมูหนุนประจำ20 บาทก็ให้เยอะมากเลยครับ
ก่อนไปทำงานก็ขนมครกกินกันป้าขายกล่องละ20 บาทครับอร่อยดีหวานมันวันนี้ก็เลยซื้อ5กล่องไปฝากเพื่อน
ผมรู้สึกว่าคุณป้ากันยาเนี่ยมีความเป็นแม่ที่สมบูรณ์แบบ 100% มีความรักที่บริสุทธิ์มากๆผมรับรู้เลยว่าคุณป้าเนี่ยเหนื่อยมากๆแน่นอนตื่นตั้งแต่เช้ามืดทำหลายอย่างเลยนะครับภาระเนี่ยเยอะมากๆเลยแต่คุณป้าก็เลือกที่จะสู้เพื่อให้พี่ต้นเนี่ยได้อยู่กับคุณป้าได้นานขึ้นและความหวังที่คุณป้าบอกว่าอยากจะให้พี่ต้นเนี่ยได้พูดคำว่าแม่ได้อีกสักครั้งหนึ่งอันนี้คือความหวังที่คุณป้าปรารถนาที่อยากให้พี่ต้นได้พูดผมเชื่อว่าพี่ต้นรับรู้พร้อมที่จะเรียกคำว่าแม่ให้กับคุณป้า ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ทั้งพี่ต้นนะครับสู้ๆนะสู้ๆแล้วก็คุณป้านะครับก็ผมก็ให้กำลังใจสู้ๆนะครับสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับขอมอบเงินสนับสนุนนะครับให้กับคุณป้ากันยาไปเลยครับ 10,000 บาทครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญ
ป้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะเงินอันนี้ก็จะเก็บเอาไว้รักษาลูกนะคะถ้าเกิดเขาเป็นอะไรก็จะได้มีรักษาเขา
คุณป้าก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็รักลูกมีความรักที่บริสุทธิ์มีความเป็นแม่เหมือนเดิมนะครับและสำหรับใครนะครับมีโอกาสมาที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่อำเภอสองพี่น้องนะครับอุดหนุนนะครับขนมครกนะครับของคุณป้ากันยาในช่วงเช้าเนาะคุณป้าขายที่วัดใหม่นพรัตน์นะครับกี่โมงถึงกี่โมงครับคุณป้า
6 โมงถึง7:30หรือ8 โมง
อีกรอบหนึ่งที่คุณป้าจะออกไปขายขนมเบื้องตอนช่วงกี่โมงครับ
ช่วงประมาณบ่ายสาม บ่ายสามถึงประมาณ5 โมง
ใครผ่านไปผ่านมาครับแวะอุดหนุนคุณป้ากันยาด้วยนะครับอย่างน้อยก็จะได้เป็นรายได้นะครับเข้ามาช่วยดูแลครอบครัวครับหรือถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากจะส่งกำลังใจนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับครอบครัวของคุณป้ากันยานะครับไม่มากก็น้อยเนี่ยเป็นแรงใจให้เขาเนี่ยได้สู้ต่อนะครับเพื่อครอบครัวของเขาจะได้เดินหน้าต่อไปได้อย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณป้ากันยาเนี่ยก็สู้คนเดียวนะครับเหนื่อยดูแลทั้งลูกแล้วก็หลานนะครับแถมบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาได้ดูแลตัวเองด้วยซ้ำนะครับอย่างน้อยเงินสนับสนุนหรือว่ากำลังใจที่ส่งกันเข้ามาก็จะทำให้คุณป้าได้มีชีวิตเดินต่อไปได้แล้วก็มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับและที่ขาดไม่ได้นะครับที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณ CP และ CP Retailing ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆของคนทำมาหากินสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120นะครับหรือว่าทาง Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับไม่มีครอบครัวไหนอยากเป็นเหยื่อในความสะใจของวัยรุ่น ถึงจะเหนื่อยจนอยากยอมแพ้ แต่คำว่าแม่ก็แพ้ไม่ได้ครับ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับยังคงระบาดอยู่ เวลาออกไปไหนข้างนอกนะครับ อย่าลืมนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเจลแอลกอฮอล์ด้วยแล้วเว้นระยะห่าง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมเอภัทรบุตรนะครับ แล้วก็คุณป้ากันยา แล้วก็พี่ต้นต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย 2:30 นทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ทุกวันนี้ที่แม่เหนื่อย ดูแลต้นเป็นอย่างดี เพราะแม่อยากให้ต้นหาย ถึงรู้ว่าความหวังจะไม่เหมือนเดิมก็ตาม แต่แม่ก็หวัง อย่างน้อยให้ต้นเรียกแม่สักครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือป้าและครอบครัว ป้าขอสัญญาว่าจะดูแลต้นให้ดีที่สุด แม่รักต้นมากนะลูก ทองหยดฝันอ่อน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
ป้าครับไก่น่ากินมากเลยครับเนี่ยขายยังไงครับเนี่ยครับ
มาได้10 บาทค่ะ
คุณป้าตื่นกี่โมงครับทุกวันนี้
ตี 3จ้ะ
พร้อมขายในประมาณกี่โมง
ตี 5จ้ะ
มันเงียบมากเลยป้าอ่ะคนเดินนี่แทบจะไม่มี
ไก่ทุกวันนี้เกียร์ไม่วันละ10 โล
แล้วขายหมดไหม
ไม่หมดจ้ะ10 โลนี่3 วัน 4 วัน
มีกี่คนที่ต้องรับผิดชอบบ้างครับ
มี4 คนยายหลาน2 คน
ชุดเสื้อผ้าของหลานนักเรียนไม่พอมันคับมันเก่าหมดแล้ว
แล้วชุดก่อนหน้านี้
ของครูเขาขอมาให้มั่งไม่ซื้อ เหนื่อยมากแต่ป้าก็หยุดไม่ได้ต้องทำเพื่อท้องเพื่อปากทุกคน